นางแพทองธารผู้ที่แสดงเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ กลัวที่จะถูกขึงพืด กลัวที่จะถูกพรรคฝ่ายค้าน ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพียงคนเดียว เอาละครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ ก็มาถึงเรื่องที่เราจะพูดคุยกัน ในวันนี้ ทักษิณ อ่อยเหยื่อ ให้ พรรคประชาชนฮุบ คำถามก็คือว่าพรรคประชาชนจะฮุบเหยื่อไหม พรรคประชาชนจะฮุบเหยื่อที่ทักษิณอ่อยไหม สถานการณ์วันนี้ พรรค เพื่อไทยและทักษิณชินวัตรวิตกกังวลนะครับ วิตกกังวลต่อ สภาพทางการเมืองที่ตัวของทักษิณชินวัตรไม่สามารถที่จะกุมอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จ คำพูดที่ว่า ถ้าจะใช้ผมต้องให้ผมมีอำนาจเต็ม คือไม่ได้พูดกับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะ เพราะตามกฎหมายวันนี้ทักษิณชินวัตร คือคนที่ถูกตัดสิทธิ ทางการเมืองตลอดชีวิต เพราะ รัฐธรรมนูญเขาห้ามไว้ว่าคนที่มี คดีทุจริตคอร์รัปชันและศาลพิพากษาลงโทษไปแล้วนะ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองตลอดชีวิต ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคไหนก็ไม่ได้ รับตำแหน่งทางการเมืองใดๆไม่ได้เลยเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้เป็นกำนันไม่ได้ เป็นสมาชิกสภาเทศบาลสภาอบตสภาอบจ นายกเทศมนตรีนายกอบจสสรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเป็นไม่ได้สักตำแหน่ง นี่คือสภาพ ทางกฎหมาย ของตัวทักษิณชินวัตร ดังนั้นแล้วแกจะมาถามทำไมว่าถ้าจะใช้ผมต้องให้อำนาจผม ใครใช้ทักษิณชินวัตร พี่น้องประชาชนใช้ทักษิณชินวัตรหรือ หรือพรรคเพื่อไทยใช้ทักษิณชินวัตรเหรอ วันนี้พรรคเพื่อไทยอยู่ได้ด้วยการโอบอุ้ม โดยทักษิณชินวัตรนะ ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่มีทักษิณชินวัตรถ้ามีถ้าแพทองธารไม่มีทักษิณชินวัตรวันนี้ล้มไปแล้ว นี่คือสภาพความเป็นจริงของรัฐบาลชุดปัจจุบัน เมื่อคนที่มีอำนาจในทางพฤตินัยที่แท้จริงที่กุมรัฐบาลอยู่ มีอำนาจเต็ม เหนือรัฐบาล คำพูดแต่ละอย่างผิดกฎหมายทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการหารือกับรัฐมนตรีคลังทักษิณชินวัตรเป็นใครจึงไปหารือกับรัฐมนตรีคลังครับ แล้วจะ กำหนดชื่อของประธานคณะกรรมการธนาคารแห่งประเทศไทยทักษิณเป็นใคร ทักษิณคืออดีตนักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชัน ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต แต่เขาทำเหมือนว่าประเทศนี้ไม่มีกฎหมายไง แล้วยังจะมาบอกอีกว่าถ้าจะใช้ผม ก็ต้องให้อำนาจผม ทักษิณ ส่งสัญญาณไปถึงใคร นี่บ้านเมืองมันจะเสื่อมกันไปใหญ่แล้วนะครับ ทักษิณคุยกับใคร แล้ว ถ้าจะใช้ทักษิณใครใช้ทักษิณ มีแต่ทักษิณใช้พรรคเพื่อไทย กำหนดให้พรรคเพื่อไทยเดิน บอกให้ไปฝั่งขวาบ้างหยุดบ้างถอยหลังบ้างเดินหน้าบ้างอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ แม้กระทั่งการปรับคณะรัฐมนตรี ทักษิณก็แสดงออกว่าตัวเองนี่มีส่วน ในการที่ ยังไม่ให้ปรับในขณะนี้ ประโยคนี้เป็นประโยคที่นำความเสื่อมเสียมาสู่ ระบบการปกครองประเทศของไทยมากนะครับ ถ้าใครยังฟังแล้วยัง หูหนา ปัญญาไม่เกิด ไม่รู้สึกสะทกสะท้านใดๆก็ เอวัง มันก็จะพังไปพร้อมกับทักษิณนั่นแหละ พูดได้ยังไงถ้าจะใช้ผมต้องให้อำนาจผม ไม่จะไปให้อำนาจได้ยังไงก็กฎหมายห้าม ว่าไม่ให้ทักษิณ มีอำนาจทางการเมืองเพราะเป็น นักโทษ คดีทุจริตคอร์รัปชัน หรือว่าจะแก้กฎหมายผมบอกแล้วแบบนี้นี่ประเทศมันพัง เพราะมันมีกฎหมายห้ามอยู่ ถ้าไม่ต้องการให้ประเทศพังก็ไปแก้กฎหมายแล้วก็คืนสิทธิ์ให้กับทักษิณให้มัน ไม่ต้องมาทำผิดกฎหมายคนคนหนึ่งอยู่เหนือกฎหมาย คนทั้งปวงอยู่ภายใต้กฎหมายแต่มีคนคนเดียวอยู่เหนือกฎหมายเนี่ยมันพังถ้าจะให้เขาเล่นการเมืองถ้าจะใช้เขาก็ไปแก้กฎหมายให้เขาให้เขาได้มีสิทธิ์ทางการเมืองมันจะได้ไม่เป็นขี้ปากชาวบ้านมันจะไม่ได้เสื่อมเสียทักษิณจะไม่ได้ดึง ความเสื่อม เอาความเสื่อมมาให้ดึงลงไปในหุมเหวนรก ก็ไปแก้กฎหมายให้ทักษิณมีอำนาจสิครับ ไปแก้กฎหมายให้ทักษิณลงสมัครผู้แทนราษฎรได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็เอาให้มันแบบนั้นไปเลย มันจะไม่ต้องทำแบบ เหมือนกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ทุกวันนี้ นี่ผมไม่ได้ ว่านะถ้าจะไปแก้กฎหมายให้ทักษิณมีอำนาจ ก็ไปแก้เลยเพราะว่าเอาละ ถ้าประชาชนในประเทศนี้ยังจะเชื่อทักษิณและเลือกทักษิณต่อไปก็เป็น เรื่องของประชาชนคนส่วนใหญ่แต่ทำอย่างนี้เนี่ย มันทำให้เกิดความเสื่อมกฎหมายเสื่อมองค์กรในประเทศนี้เสื่อมมันเสื่อมไปทุกองค์กรทุก สถาบันหลักของประเทศเพราะเรื่องนี้ล่ะดังนั้นทำให้มันถูกต้อง ถ้าจะไม่ให้เขาเล่นการเมืองก็ห้ามเด็ดขาด ถ้าจะให้เขาเล่นการเมืองได้ให้ทักษิณเล่นการเมืองได้ก็ไปแก้กฎหมายให้เขาสามารถลงสมัคร ผู้แทนราษฎรได้ แก้กฎหมายให้เขาได้เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรีได้มันจะได้จบจบ ไม่ใช่มาทำอีหลักอีเหลืออยู่อย่างนี้ อันนี้ต้องบอกนะครับ ผมก็เห็นสอดคล้องกับหลายคนเหมือนกับกรณีที่ พี่เทพไทยเสนพงศ์แกบอกไปแก้กฎหมายให้ทักษิณเขาเป็นนายกเลยดีกว่าจะมาทำลับๆล่อๆแบบนี้ มันทำลายกระบวนการยุติธรรม เพราะมันเหมือนว่าคนคนหนึ่งทำอะไรก็ได้ไม่ผิดกฎหมายแต่ประชาชนทั้งประเทศทำไม่ได้ทำได้คนเดียวคือทักษิณ แบบนี้มันก็มีแต่พังสิครับ ก็ไปแก้กฎหมายให้ทักษิณทำได้ประชาชนทุกคนเขาทำได้ทักษิณก็ต้องทำได้ ก็เอาแบบนั้นดีกว่าอย่ามาเป็นพวกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่อย่างนี้ ท่านทั้งหลายครับ สภาพที่ย้อนกลับไปว่าทักษิณเนี่ยออกปากว่าถ้าจะใช้ผม ต้องให้อำนาจผม นั่นหมายความว่าทักษิณวิตกกังวล วิตกกังวลเรื่องอะไรครับ วิตกกังวลเรื่องโอกาสที่ ลูกสาว ก็คือ นางแพทองธาร ผู้ที่แสดงเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ กลัวที่จะถูกขึงพืด กลัวที่จะถูกพรรคฝ่ายค้าน ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพียงคนเดียว ท่านทั้งหลายครับ ท่านจินตนาการจินตภาพตามผม เมื่อวานนี้ นางแพทองธาร มาให้สัมภาษณ์แสดงความมั่นอกมั่นใจไม่กลัวการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ความจริงก็คือปากกล้า ขาสั่น ตอนนี้ทักษิณวิตกอย่างยิ่ง วิตกอย่างยิ่งนะครับ กลัว กลัวว่าพรรคฝ่ายค้าน จะมีมติ ยื่นอภิปราย ไม่ไว้วางใจ นางแพทองธารชินวัตรคนเดียว ไม่มีการยื่นอภิปราย รัฐมนตรีคนอื่น ทักษิณอยู่ในวงการการเมืองมานานตั้งแต่เข้าอยู่ในพรรคพลังธรรม มาจนกระทั่ง เป็นรัฐมนตรีหลายกระทรวงไปความหวังใหม่บ้างไป พรรคนั้นพรรคนี้บ้างจนมาตั้งพรรคไทยรักไทย ทำไมทักษิณจะไม่เห็นความล่มสลาย ของนายกรัฐมนตรี ที่ถูกยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเพียงแค่คนเดียว พังครับ และทำไมทักษิณจะไม่รู้ว่า ความสามารถของลูกสาวนะ พี่น้องประชาชนก็เห็นแล้วเนี่ย ว่าพฤติกรรมของนางแพทองธารเนี่ย แกเป็นคนเอาแต่ใจ ไม่สนไม่แคร์โลก และพร้อมที่จะ เข้าปะทะกับคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์ในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของแกเพราะแกคิดว่าแกเนี่ย เป็นความถูกต้อง วันนี้นางแพทองธารแกคิดว่าแกคือศูนย์กลางแห่งจักรวาลนะ เป็นความถูกต้องนะ และยิ่งมีพวกหัวงอกหัวดำลูกน้องพ่อทั้งหลายนี่มายืนประกบ อยู่ด้านหลังแล้วก็ พยักหน้าผงกหัว เพื่อยืนยันว่าที่นางแพทองธารได้พูดไปที่แสดงความคิดเห็นไปนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุด สมุน แวดล้อม ลูกสาวเจ้านาย ภาพมันออกอย่างนี้ครับ และทุกคนก็รู้ว่านางแพทองธารนี่ไม่มีภูมิปัญญาอะไรที่จะมาชี้แจงเรื่องใดหรอก ก็ในสมองของเธอนี่ไม่มีความคิดเนี่ย และยิ่งเธอ แสดงความมั่นใจ ทำมั่นหน้ามั่นใจ ไม่ว่าจะเรื่องของการ ว่าไม่เหมาะสมที่จะเอาลูกมาวิ่งเล่นที่ทำเนียบรัฐบาลแกก็ไม่สน จะเอาลูกมาวิ่งเล่นที่ทำเนียบรัฐบาลอีกจะมีอะไรไหม เมื่อวานก็โชว์ ไปแล้วนี่พาลูกมาวิ่งเล่นที่ทำเนียบ จากที่เคยตำหนิ ที่น้องประชาชนตำหนิในครั้งแรก วันนี้ก็มาอีกครับมาวิ่งเล่นอีก ข้าจะทำสักอย่างมีอะไรไหม ก็เหมือนกับไปให้สัมภาษณ์ยืนยันว่า จะแต่งตัวแบบบ้าๆบอๆอย่างนี้ล่ะ เพราะมันเป็นตัวแก และจะแต่งตัวแบบนี้แต่งตัวบ้าๆบอๆแบบนี้ที่มันขัดหูขัดตาพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเนี่ย เพื่อไปทำงานและเพื่อจะมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนฉันเป็นอย่างนี้แกบอก <laughs> เห็นไหมครับคือคนมันเป็นน้ำในกระป๋องอ่ะมันไม่ใช่น้ำล้นแก้วนะหรือไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะมันเป็นน้ำที่อยู่ในกระป๋อง ไม่พร้อมที่จะเปิดรับ น้ำอื่นๆที่จะวิ่งเข้าไปเลยคืออยู่ในกระป๋องอ่ะเหมือน โค้กแคนเป๊ปซี่แคน อยู่ในกระป๋อง ความรู้ เสียงวิพากษ์วิจารณ์คำแนะนำอื่นไม่สามารถที่จะเบียดแทรกเข้าไปเลยเหมือนน้ำไม่สามารถจะเข้าไปผสมกับน้ำในกระป๋องได้ ไม่ใช่น้ำล้นแก้วไม่ใช่น้ำเต็มแก้วนะแกมันน้ำในกระป๋องเลยนะ ดังนั้นเมื่อคนเป็นอย่างนี้ครับ มันก็เห็นได้เลยว่าถ้าถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจคนเดียวเนี่ย สภาพจะออกมายังไง สภาพของแกก็จะตอบคำถาม อธิบายไปข้างๆคูๆตามที่เขาโน้ตมาให้ เขาเขียนมายังไงแกก็จะอ่านแล้วก็พูดแล้วก็ตอบไปอย่างนั้นล่ะ เพราะแกไม่สน แกไม่รู้ว่าความผิดชอบชั่วดีเป็นยังไงกาลเทศะเป็นยังไงแกไม่รู้ไง เพราะแกคือความถูกต้อง แกเป็นอีลาเป็นลูกลา บ้านผมเรียกว่าอีลาลูกกก คือเกิดเป็นลูกคนสุดท้องแต่มีความสำคัญที่สุดเอาแต่ใจตัวเองมากที่สุดพ่อแม่พงบประงมมากที่สุด เพราะฉะนั้นแกคือความถูกต้องแกจะทำอย่างนี้มีอะไรไหม ท่านทั้งหลายครับ พ่อต้องรู้จักลูกดี พ่อย่อมรู้จักลูกตัวเองดีที่สุดทำไมทักษิณจะไม่รู้ว่าถ้าแพทองธารชินวัตรถูกขึงพืช พรรคฝ่ายค้าน ยื่นอภิปรายคนเดียว จบครับ จบแน่นอน นางแพทองธารก็จะจบทางการเมืองเพราะพี่น้องประชาชนทั้งประเทศจะเห็น จะเห็นว่าในสมองของนางแพทองธารนั้นมีหยักไหม หรือมันกวง ในสิ่งที่นางแพทองธารตอบนั้นน่ะ มันเป็นคำตอบที่สะท้อนออกมาจากคนทำงานหรือ คนที่ทำงานอะไรไม่เป็น นี่คือการฆ่าตัวตายทางการเมืองซึ่ง ทักษิณชินวัตรไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะตายจริงครับงานนี้ไม่ใช่ตายเล่นๆคือถ้าถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจคนเดียวนี่ตายจริง